มาทำความรู้จักกันในส่วนของพระเก๊ในส่วนของร้อยสิบแปดปีพิมพ์ปกโพอ่า นะสำหรับพี่ท่านไหนที่ถามว่าในส่วนของอ่าวัดระฆังมีเก๊หรือเปล่าองค์นี้คู่นี้จะตอบโจทย์ให้พยายามจดจำให้ดีตำแหน่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้เป็นจุดจ่ายตังของเซียนทั้งนั้นซึ่งไม่มีใครเคยเปิดเผยมาก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าบอกพี่ไปแล้วหลายท่านกำลังอยากเป็นเซียนอยู่จะกลายเป็นเซียนเขาเรียกว่าจะเกิดคู่แข่งขึ้นมาโดยทันทีเพราะฉะนั้นจะไม่มีการบอกกันโดยง่ายๆนะพี่นะมันเป็นความลับของเซียนที่เก็บงำกันมาหลายชั่วอายุคนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเปิดโปงให้ในส่วนของวิธีการดูเก๋แท้ในส่วนของอนุสรณ์หนึ่งหนึ่งแปดปีนะพี่นะจัดสร้างขึ้นมาปีพศสองห้าสามสามวันนี้หยิบยกมาในส่วนของพิมพ์ปกโพ อ่าพี่ท่านไหนจะตาดียืนคู่กันแบบนี้มีองค์หนึ่งแท้องค์หนึ่งเก๊วันนี้จะพามาให้ดูคู่กันเลยนะ อ่านี่เป็นพิมพ์ปกโพ ให้ดูภาพรวมไปก่อนเบื้องต้นให้ดูคู่ๆกันไป พี่ท่านไหนลองดูวันนี้อาจจะยังไม่ได้เน้นปล่อยพระเท่าไหร่นะถือว่าเป็นช่วงพักเบรกแล้วกัน ให้ดูไปก่อนว่าพี่ท่านไหนจะตาคมจะสามารถแยกออกได้ไหมว่าองค์ไหนเป็นองค์แท้องค์ไหนเป็นองค์เก๊ถ้าพี่ไปเจอในตลาดแบบนี้ ถ้าวางคู่กันไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าแยกกันเมื่อไหร่ล่ะพี่เกิดปัญหาเนี่ย องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่ง องค์นี้เป็นองค์ที่สองอ่าองค์ที่สอง องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะฟังผมให้ดีพระบูชาพระบูชาได้เลยครับพี่ฮัทเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง องค์นี้เป็นองค์ที่สองจดจำให้ดีองค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สองนะพี่นะว่าองค์ไหนเป็นองค์แท้องค์ไหนเป็นองค์เก๊วัดสายตาตัวเองไปด้วยก็ได้นะอ่าทีนี้ผมจะพามาดู เดี๋ยวลงกล้องให้ก่อนไม่ต้องรีบนะวันนี้ผมจะให้ความรู้ไปก่อนในส่วนของการดู นี่แหละจะได้ไม่ต้องทำให้เสียเวลาในการที่จะไปเช่าหากันองค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาดูภาพรวมไปก่อนองค์ที่หนึ่ง อ่าอันนี้เป็นองค์ที่หนึ่ง จดจำภาพรวมไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปลงรายละเอียด องค์นี้องค์ที่หนึ่งอ่า ส่วนองค์นี้องค์ที่สองเดาได้นะพี่นะเดาได้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะ ทุกท่านมีสิทธิ์ทัดเทียมกันไม่ต้องไปซีเรียสมันเป็นการเล่นนะพี่นะมันเป็นการไม่ใช่มันเป็นการดูนั่นแหละ ซึ่งวันนี้ผมจะปอกเปลือกให้ฟังในส่วนของการดู ปกโพโดนกันเยอะนะในส่วนของพี่ที่ไม่ใช่สายตรงจับโดนกันมาเก๊เยอะแยะมากมายไปหมดโยน <laughs> โยนกล้องทิ้งก็มีหลายท่านพยายามเข้ามาสายนี้แต่เข้าไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่างานเก๊ค่อนข้างดีนะพี่นะเพราะฉะนั้นก็จะเจอไอ้ลักษณะแบบนี้กันตลอดอ่าโอเคทีนี้ผมจะมาอธิบายภาพรวมให้อ่าเดี๋ยวจะเฉลยเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องปวดหัวกันนะเฉลยไปก่อนเลย องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งแท้นะพี่นาในส่วนของพี่ที่ตอบมาถูกแล้วนะพี่นาส่วนองค์ที่สองเก๊นะอ่าองค์นี้องค์ที่หนึ่งแท้องค์นี้องค์ที่สองเก๊อ่าทีนี้มาดูมาดูว่าลักษณะการดูเบื้องต้นก็ดูภาพรวมเหมือนกันหมดนะพี่นาอ่าโอเคหลายท่านตอบถูกนะพี่นาไม่เป็นไรไม่มีใครผิดใครถูกนะไม่ต้องซีเรียส ทีนี้ผมจะพามาดูในส่วนของจุดจ่ายตังที่แยกคนธรรมดาให้มาเป็นเซียนนะพี่นะหรือว่าเขาเรียกว่าเซียน ในส่วนของปกโพแล้วให้ดูไม่ต้องดูเยอะ อย่าไปดูเยอะมันปวดหัว ฟังน้องให้ดี ไอ้ภาพรวมเนี่ย เห็นไหมขอบด้านข้าง วัดจากขอบซุ้มมา จนถึงขอบตัดข้าง ให้ทำความเข้าใจก่อนว่ากรรมวิธีการทำของร้อยสิบแปดปี ยกเว้น ตัวที่เป็นตัดมือนะ ที่เหลือจะเป็นการทำด้วยเครื่องเพราะฉะนั้นขอบตัดจะเท่ากันหมดค่า error บวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดห้า มิลนะพี่นะเพราะฉะนั้นความแม่นยำค่อนข้างแม่นยำมากให้จดจำตำแหน่งให้ดี จากขอบมาถึงขอบนี้ ของเก๊จะกว้าง ของแท้จะแคบเห็นไหมสังเกตด้วยตาเปล่าเลย ถ้าขอบข้างกว้างๆแบบนี้ มีโอกาสเก๊สูงเลยขอบอกว่ามีโอกาสเก๊สูงเลยไม่มีใครบอกผมบอกเป็นคนแรกนะจดจำให้ดีความรู้ล้วนๆ อันนี้จุดที่หนึ่งที่สังเกต จุดที่สองให้ดูฐานด้านล่าง ฐานด้านล่างเขาจะมีเส้นที่เป็นคูอยู่ เป็นเหมือนเป็นขอบเป็นสันคมบังคับไว้อยู่ จะมีทั้งของเก๊และของแท้ แต่ ฟังให้ดี ของแท้ฝั่งนี้จะตื้น ให้ดูตรงที่อยู่ด้านกลางของขอบที่เขาคุมอยู่นะเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมครอบอยู่ ของแท้ฝั่งซ้ายมือเราหรือขวามือองค์ตู่จะตื้น แล้วก็จะค่อยๆลึกลงมาฝั่งนี้ถ้าเอาน้ำเทใส่ฝั่งนี้จะไม่มีน้ำฝั่งนี้จะมีน้ำขัง แต่งานเก๊จะเท่ากันหมดทั้งสองฝั่งเวลาเทน้ำใส่จะเต็มปิ่มทั้งสองฝั่งเลย คูคันน้ำตรงนี้น้ำจะเต็มทั้งสองฝั่งอ่าจุดที่สองนะนะ ส่วนจุดสุดท้ายจุดไฮไลท์ของงานเลยแต่จริงๆผมดูจุดเดียวแต่ผมพยายามจะบอกให้สังเกตได้หลายจุด จุดสุดท้ายนี่ไฮไลท์ของงานเลยให้ดูตรงใบโพ ให้ดูใบโพฝั่งซ้ายมือเราหรือว่าขวามือหลวงปู่ ฟังให้ดีความรู้ล้วนๆซ้ายมือเราหรือว่าขวามือหลวงปู่ ให้ดูที่ใบโพอย่างเดียวไม่ต้องไปดูอย่างอื่นทีนี้ต้องลงกล้องให้ดูล่ะ งานเก๊ งานเก๊ใบโพจะมีปลายแหลมทุกใบ ปลายใบโพจะแหลมเห็นไหม จะเป็นรูปใบโพแล้วปลายใบโพจะแหลมคล้ายๆเป็นปลายเข็ม ให้ดูฝั่งเดียวพอนะ ไม่ต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าฝั่งนี้ปลายแหลมแล้ว วางเลยจับมาจากตรงไหนวางเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เก๊ งานแท้ใบโพจะกลม ปลายไม่แหลม อ่าเห็นไหมตัวแท้ใบโพจะกลมจะไม่แหลมทีนี้หลายท่านจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมปกโพบางองค์ใบโพเด้งๆ ใบโพเด้งก็จะเป็นในส่วนของพระที่กดได้ลึกพระสวยนั่นเองแต่ในส่วนของพระที่เป็นพระแท้แล้วปลายใบโพจะไม่แหลมจำให้ดีจำแค่สามจุดพอหลับตาจ่ายตังค์ได้เลยที่เหลือดูความสวยงามกันเอาจุดที่หนึ่งขอบข้างต้องตัดอย่าห่าง จุดที่สองฐานตรงนี้ ต้องเป็นอย่างที่ผมบอกฝั่งนี้ต้องตื้นฝั่งนี้ต้องลึกจุดที่สามจุดนี้สำคัญที่สุดใจสำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้เลยแยกความเป็นเซียนที่สุดคือตรงนี้เลยใบโพอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องไปดูให้มันเยอะแยะถ้าขี้เกียจดูสำหรับผมผมส่องใบโพเลยถ้าใบโพมีปลายแหลมผมวางเลยผมไม่ดูเลย อย่างอื่นไม่ต้องไปดูครับเสียเวลาเหนื่อยเปล่า ผิวคล้ายๆกันนะบางองค์ผิวดีกว่านี้อีกองค์นี้ถือว่ายังเก๊ห่างนะเนี่ยอันนี้ถือว่าเก๊ห่างนะ สำหรับพี่ท่านไหนที่ดูอยู่นะพี่นา องค์เก๊ดีๆนี่แบบจับกันแทบไม่ออกเลยอ่าเห็นไหมอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานแต่จริงๆก็คือจุดจ่ายตังค์ได้นั่นแหละแต่หลายท่านที่เล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์อื่นๆไม่ผิดนะพี่นาทุกครูบาอาจารย์มีความรู้มีความดีในตัวเพราะฉะนั้นพี่ศึกษากับอาจารย์ไหนมาแล้วพี่ไปใช้แล้วมาถูกทางสามารถจับโดนพระแท้ตลอดอันนั้นแสดงว่าครูบาอาจารย์เสี่ยมสอนหรือว่าบอกมาดีแต่สำหรับสูตรที่ผมบอกไปนี้มันเป็นสูตรที่ผมใช้อยู่ตลอดแล้วก็เอาพระมาให้พี่เล่นอยู่ทุกวันนี้ผมก็ดูที่สูตรนี้แหละแล้วก็เป็นสูตรที่สากลคนส่วนมากก็จะเล่นกันแบบนี้แล้วเวลาที่เอามาสากลก็จะเป็นพระแท้สากลที่เราเล่นกันได้แบบนี้เขาเรียกว่ามาถูกทางไม่ใช่หลงทางนะพี่นาไม่ใช่ว่าหยิบขึ้นมาองค์ไหนตัวเองแท้อยู่คนเดียวคนอื่นบอกเก๊เก๊เก๊บอกไม่ฟังเขาเลยอันนั้นเขาเรียกหลงทางนะพี่นาเพราะฉะนั้นมาให้ถูกทางถ้าจะเล่นตามผมก็เล่นตามที่ผมบอกไปเลยอันนี้ถูกทางแน่นอนนะพี่นาไม่มีโดนท้ายเก๊เนี่ยนะพี่นาจบหลักสูตรในการดูในส่วนของปกโพร้อยสิบแปดปีนะจ๊ะวางไว้ก่อน <laughs> เอาไปเก็บไว้ไอเขา <laughs> อันนี้ก็เป็นอภินาการจากลูกชายผมก็โดนมาเหมือนกันนะพี่นะ <laughs> ก็วงการใหม่ๆอภินาการจากลูกชายนะพี่นะก็ถือว่าเป็นซื้อซื้อค่าวิชามาให้ดูแล้วกันขอบพระคุณนะพี่นะขอบพระคุณพี่วราพรแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับพี่ซีเฮดความรู้ล้วนๆขอบพระคุณครับพี่หนูตามนั้นแหละ